บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม จะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน ปู่มาให้โชคชะตานอนรวยเฮงสุดในสามโลกอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาสังเกตโชคชะตาของท่านให้ดีปู่มาให้โชคแล้ว นอนอยู่เฉยๆก็มีชะตาเงินล้าน นอนอยู่เฉยๆก็ร่ำรวยนะครับ ตื่นเต้นเร้าใจในโชคชะตานะครับ ความสวยสดงดงาม เป็นลูกเทพเป็นลูกรักของปู่จะสวยเป็นพิเศษ จะหล่อเป็นพิเศษ ผิวพรรณจะผุดผ่องชะตาชีวิตแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง นะครับสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตหลับสับ ครับข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับ การจัดแจงการมองการไกลถึงอนาคต อนาคตข้างหน้าแล้วนะครับล้วนแล้วแต่มีอะไรบางอย่างเข้ามาข้องแวง ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา มุ่งตรงไปข้างหน้าจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง เงินทองไหลมาเทมานะครับผมมีอะไรบางอย่างที่ทำให้สนับสนุนค้ำชูในโชคชะตา นะครับข่าวดีเกิดความมั่นคง เพราะฉะนั้นโชคชะตานอนรวยไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับชาวราศีมีน ชาวราศีมีนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาตัวรอดเก่ง เพราะว่าเป็นคนที่พูดครั้งเดียวเจรจาครั้งเดียวต่อรองครั้งเดียว บอกไปแล้วนะ เอ็งอย่าไม่เชื่อข้าก็ช่วยไม่ได้ ปู่มาให้โชคเงินทองไหลมาเทมาเฮงสุดในสามโลกนะผมนะปลาเวียนว่ายตายเกิดนะครับปลาวงล้อแห่งวัฏจักรก็คือปลาเงินปลาทองเข้ามานะครับผมเข้ามาดูดดื่มกับบุญกุศลวาสนาดวงชะตาท่านจะได้อะไรเข้ามาง่ายๆ กับเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะทำอะไรจะต้องเกี่ยวกับน้ำเข้าไว้นะครับขายน้ำเป๊ปซี่โค้กแฟนต้าอะไรก็ว่าไปนะครับผมนะเกี่ยวกับน้ำมันจะส่งผลหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนอนสบายๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือ โชคชะตาของท่านขี่เหยี่ยวปราบศัตรูนะครับบินไปบนท้องฟ้าบนท้องฟ้าบนอากาศ นะครับมองลงมาที่พื้นพระสุธามองเห็นแล้วว่าสิ่งต่างๆนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เงินทองก็มาปัดศัตรูหมู่มารอยู่ข้างล่างอย่าบินลงไปเดี๋ยวเจ็บแน่นอน เพราะฉะนั้นปีศาจหมู่มารอย่าเข้าไปนะครับ ท่านจะได้เจอกับอะไรบางอย่าง เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำในโชคชะตา ปรับเปลี่ยนแก้ไขในโชคชะตาและท่านจะดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา นะครับถึงเวลาคาบุญของท่านแล้วใครบางคนจะถือเหรียญและมามอบให้แก่ท่าน หญิงคนนั้นเป็นผู้ที่มีบุญกุศลวาสนาที่จะนำพาซึ่งโชคลาภบารมีให้แก่ท่าน ท่านจะปกปักคุ้มครองรักษาศัตรูหมู่มารด้วยอำนาจบารมีนะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาข่าวดีบังเกิดในโชคชะตา ท่านจะเจออะไรบางอย่างรู้สึกเครียดรู้สึกไม่สบายใจ ปู่ช่วยลูกด้วยปู่ชะตานอนรวยก็มีเรื่องเหมือนกันนะปู่นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวปู่จะมาช่วยนะครับขอให้ท่านเป็นคุณนะครับเขาเรียกว่าเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรมศีลห้าให้ครบถ้วน นะครับผมเรื่องราวต่างๆแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตามองการไกลถึงอนาคตเจอเรื่องที่ใช่ เรื่องราวต่างๆเจอเรื่องที่ใช่แล้วเกิดความอึดอัดราชสีห์มานอนซบตักท่านแล้วนะครับท่านใช้ความสวยของท่านใช้เป็นใช้ความหล่อของท่านใช้เป็นเมตตามหานิยมต้องมีกับชาวราศีมีนชาวราศีมีนประหัตประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขในดวงชะตาปรับปรุงแก้ไขดวงชะตาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคเจอเรื่องราวที่เกี่ยวกับดวงโลก นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งใหม่ๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงโลกเกิดขึ้นแล้ว นะครับความบริสุทธิ์ผุดพองจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านพอเข้าใจความหมายหรือไม่ โอ้โชคชะตาของท่านปู่เข้ามาให้โชคท่านควรที่จะต้องทำชีวิตให้กลมกลืนกับปัญหาต่างๆครับทุกคนเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวถึงเวลาก็ไปจากโลกนี้กันหมด นะครับไม่ต้องรอหรอกว่าเกิดความอาฆาตนะครับอาฆาตสิ่งใดอาฆาตแค้นกับปัญหาต่างๆไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องไปจากโลกนี้พร้อมๆกันไม่เกินอายุ100ปีหรอกครับ ครับปู่มาให้โชคก็ให้โชคตอนที่เองยังเป็นมนุษย์อยู่เองรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายนำเงินไปสร้างบุญสร้างกุศลสร้างวิหารทานธรรมทานนะครับธรรมทานทำให้ท่านประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับสิ่งต่างๆที่บังเกิดในโชคชะตาของท่านพลิกผันแปรเปลี่ยนไปอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จใครบางคนนำพาซึ่งโชคดีมาแก่ตัวท่าน แต่ว่าโชคดีนั้นก็ผสมด้วยข่าวร้ายต้องมีดาวทุกขลาภเกิดขึ้นในโชคชะตาก่อนจะมีการแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีท่านต้องผ่านเรื่องร้ายๆก่อนเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าก่อนถึงจะได้ผ่านพ้นไปดวงชะตาเกี่ยวกับผีพายเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับถ้าท่านเชื่อในการทำนายดวงของช่องของเรานะครับผีพายเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำ นะครับสถานที่เกี่ยวกับแม่น้ำน้ำเชี่ยวรุนแรงก็ระวัง นะครับจะหล่นลงไปอาจจะโดนดึงลงไปไม่ได้ขึ้นมาก็ต้องระวัง เพราะว่าเกี่ยวกับเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะครับคนเกิดปีราศีมิน ครับราศีมินเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาโชคลาภก็ได้เกี่ยวกับน้ำ นะครับแต่ว่าก็ต้องระวังเกี่ยวกับน้ำด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดวงชะตาเป็นแบบนี้นะครับควรที่จะต้องปกปักคุ้มครองรักษาระแวดระวังถือไม้เท้าขึ้นมานะครับไม้เท้าพญานาคก็ได้นะถือตาช่างนะครับเทพ เมอร์ซิฮิตนะผมเพื่อจะปราบศัตรูหมู่มารนะครับประหัตประหาร นะครับให้อำนาจต่างๆได้มาลายหายไปสิ้น นะครับผมดวงตาบุญกุศลวาสนาเปิดรุ่งโรจน์ประสมเด็จสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านคนที่จะมีอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามาช่วยเหลือตัวท่านนะครับคนคนนี้มีในลักษณะที่ เป็นคนที่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับอย่างเช่นนะครับได้รับตำแหน่งใหม่ๆนะครับเลื่อนยศใหม่ๆนะครับอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องราวใหม่ๆทันสมัยนะครับผมไม่ใช่เรื่องแบบคนเก่าข้ามคึกไม่เชื่ออะไรทั้งสิ้นไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเป็นคนที่สนใจกับเรื่องราวต่างๆจะเข้ามาช่วยเหลือท่าน จะค่อยมาปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาได้เงินล้านถูกแจ็คพอตก็ได้ เงินทองไหลมาเทมาผสมเด็จปรับปรุงแก้ไขทำให้มีอำนาจบารมีวาสนาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจะเต็มมองเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับมองเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นฟังเอาไว้ให้ดีนะผมจะมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จแช่มชื่น ครับดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวแล้วท่านแล้วนะครับปู่ไม้โชคเฮงสุด ครับผมชะตานอนรวยนอนอยู่เฉยๆก็รวยแล้วสวัสดีครับ